สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมอะไรที่เป็นด่างๆ สวยๆ งามๆอีกแล้ว คุณตาวิถีไทย ต้นนี้คือต้นอะไรหรือ ทำไมมันเป็นสีขาวปื้นๆด่างๆแบบนี้ นี่แหละคือเดหลีด่างท่านผู้ชมเลย ที่มีความสวยสดงดงาม เหมาะสำหรับคนที่ชอบต้นไม้ด่าง โอ้คุณตาวิถีไทยคักแท้เพิ่นว่า <laughs> กำลังสิแตกเงาเหล่ากอออกเนาะนี่ ตกแตกออกมานี่ก็ด่างเด้ตัวนี้นี่นี่สองยอดนี่ก็ด่างนี่นี่ น่าจะเป็นต้นสมาชิกใหม่เนาะนี่นี่นี่สมาชิกใหม่ ด่างคักแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เหมาะสำหรับคนที่ชอบไม้มงคล และก็ยังเป็นไม้ด่างด้วยนะ นี่เช้านี้เป็นอะไรที่สดใสมากเพิ่นว่าท่ามกลางเสียงสกุณา บรรเลงเพลงจิบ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 ข้างบนนะ <laughs> นี่นี่นี่ยังมีนกกระจอก บินมาร้องระเบงเซ็งแซ่อยู่ใกล้คุณตาวิถีไทยอยู่ใกล้กกมะม่วงนี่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 ลงมากินน้ำท่านผู้ชมนี่เห็นบ่เห็นบ่ ไม่กลัวคุณตาวิถีไทยเลยไปทางใดแล้ว <laughs> และยังมีนกสีดำอยู่ สองตัวนะที่เป็นเพื่อนของคุณตาวิถีไทย เราสิบินมาอยู่แถวนี้แหละเมื่อเช้ามารดน้ำเห็นเพื่อนบินเซลมาเล่นนะเดี๋ยวก็คงจะมาอีกเมื่อได้ยินเสียงคุณตาวิถีไทย <laughs> มาเข้าเรื่องเฮาดีกว่า ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกคุณตาวิถีไทยต้นเดหลีด่างนี่เหมาะที่จะเอามาเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมมาจัดกิจกรรมที่โรงแรมมาอบรมสัมมนาประชุมเชิงวิชาการเพิ่นว่าเออหรือมาพักแบบครอบครัวก็จะมีต้นเดหลีด่างมอบเป็นกระเช้าของชำร่วย เป็นการขอบคุณลูกค้าเพิ่นว่าโอ้คือคักแท้โรงแรมอันนี้ <laughs> นายห้างทองก็เช่นเดียวกัน เพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นเดหลีด่างนี่นี่อันนี้ก็อันนี้ก็ต้นนึงนี่ต้นนึงเหมาะที่จะเอาไปเป็นกระเช้าของชำร่วยเช่นเดียวกันคนที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองและมาขายทองนี่สิให้คนละหนึ่งต้นเพิ่นว่าอืมเป็นการขอบคุณ ที่เพิ่นมาใช้บริการโรงเอ่อบริการห้างทองของเราว่าว่าที่โทคักขนาด <laughs> เพิ่นบอกว่า กระเช้าของชำร่วยอันนี้ไปอยู่ใส ป้ายชื่อห้างทองเพิ่นกะสิไปอยู่หั่นนะติดไว้นี่นี่อืม เดหลีด่างนี้ท่านได้แต่ใดมาโอ้ ก็ไปซื้อทองนี่สิจึงได้ห้างทองไหนหนาวานบอกนี่ไงนี่ไง เออ โรงเรียน คุณครูยกเอาต้นเดหลีด่างอันนี้เข้ามานักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นเดหลีด่างเห็นไหม บ้านใครมีบ้างเอ่ยยกมือขึ้นสิ ทุกคนก็เงียบ วิถีไทยยกมือขึ้นปุ๊บทางหลัง ว่ายังไงวิถีไทย บ้านเธอมีหรือเปล่าอาจารย์โอ้ วิถีไทยบอกว่าไม่มีครับ แต่ครับแต่ครูครับผมนกนกนกท่านผู้ชมนี่นี่มาห้องจิ้ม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  นกตัวน้อยๆนี่นี่โอ้ ขึ้นไปทางเทิงพุ่นล่ะนะ ห้อง มาประกอบบรรเลงคำบรรยายของคุณตาวิถีไทย ถ้าผมโตขึ้นผมจะเอาต้นเดหลีด่างอันนี้มาเป็นต้นไม้เพาะปลูกเพาะคันพันขายจะได้ไหมครับคุณครูครับ คุณครูบอกว่าได้ดีมากวิถีไทย เพราะว่าคนคู่มือนี่ยุคนี้สมัยนี้นะตกงานจากโควิด สิบเก้า โรงงานปิดตัวลง หลายครอบครัว กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองมา สร้างรายได้มาประกอบสัมมาอาชีพเป็นของตัวเองนะบางคนหลายครอบครัวเปิดร้านขายต้นไม้ทางออนไลน์ก็มี ไลฟ์สดทาง YouTube ไลฟ์สดทาง Facebook อืมและหลังจากนั้นก็ยังขายเปิดร้านขายในบ้านในตลาดนัดก็มีบางคนไปขายตลาดนัดนะ อ่าดีมากดีมากวันไหนเธอเปิดร้านขายต้นไม้บอกคุณตาวิถีไทยด้วยเดี๋ยวจะไปอุดหนุนครับขอบคุณมากครับครูครับอืม บัดนี้ในระดับมหาลัย อาจารย์เพื่อนก็บอกว่าจะให้นักศึกษานี่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นเดหลีด่างอันนี้สืบเสาะค้นหาข้อมูลประวัติความเป็นมาของเดหลีด่างอันนี้ นะเป็นต้นไม้ชนิดไหนเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์ขยายอย่างไร การเอาต้นมาปักชำอย่างเงี้ยหรือว่า ลักษณะนิสัยของเขานี่อยู่แบบใด อ่าร่มร่มแดดแดดรำไรนะใส่ปุ๋ยขนาดไหนดินขนาดไหนนี่ แล้วเวลาแพ็กเกจจำหน่ายนี่จำหน่ายแบบใดแพ็กเกจขายยังไงขายราคาเท่าไหร่เออชื่อภาษาอังกฤษชื่อภาษาไทยแบบนี้เป็นต้น <laughs> ขอบคุณอาจารย์ที่ได้พานักศึกษารวบรวมข้อมูลเอาไว้นะอาจารย์ที่เหตุเกี่ยวกับวัตถุนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมนี่นี่นี่มาแล้ว มาแล้วเพื่อนๆของคุณตาวิถีไทย เต้นขย่อยขย่อยเข้ามาใกล้ๆแล้วก็มีนก ร้องเสียงดังจ๊อกจ๊อกจ๊อกอยู่แถวนี้นะนี่นี่นี่มานี่นี่นี่ใกล้ๆคุณตาวิถีไทยเข้ามา เต้นเข้ามาเรื่อยๆนะ ได้ยินคุณตาวิถีไทยพูดแล้วก็มา นี่มีนกตัวนี้ด้วยนี่นี่นี่ นกร้องเว็บแจ๊บแจ๊บตัวเล็กๆนะแล้วก็มีนกสีดำตัวนี้ด้วยบินมาเป็นเพื่อนกันอืม บาทนี้ อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นเดหลีด่างอันนี้ไปไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นเพิ่นว่านี่เป็นต้นไม้ที่คนกำลังตามหาอ่าปลูกไว้ที่ไหนก็เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเพิ่นว่าโอ้โหสุดยอดมากเลย เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม สำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณ จากคุณตาวิถีไทย ขอบคุณมากพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือเดหลีด่างครับ ท่านผู้ชม